ดีฮะอันนี้เป็นแฟนคลับที่อยู่ที่นี่เหรอครับ
ใช่ครับพี่
เป็นคนตรัง
ใช่ครับ
อ่าฮะ ครับแล้ววันนี้มาดูซ้อมด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับพี่ทีมรักลงมาบ้านเกิดครับพี่ก็ตื่นเต้นตั้งแต่วันจับสลากแล้วครับพี่
<laughs> อ๋อ ครับแบบโอ้ยใช่เลยอะไรเงี้ย
ใช่
<laughs>
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ดูที่บ้านครับพี่
ครับแต่ก็หลายคนไม่ได้มานะไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรพี่
อ่า มองยังไงอะเกมพรุ่งนี้ในฐานะที่เป็นแฟนคลับเชียร์ทั้งตรังและเชียร์ทั้งเมืองทองเนี่ย
อืมก็รักพี่เสียดายน้องครับพี่
<laughs>
พูดคอมเมนต์ไม่ถูกเลยครับตอนนี้
เออฮะ
เออ
ถ้าต้องให้ทีมหนึ่งชนะ
อืมมันเฉียวเฉียวเสมอก่อนได้ไหมพี่
<laughs> มันเสมอไม่ได้มันบอลถ้วย
ลุ้นจุด ลุ้นจุดโทษแล้วกันพี่
อ๋อลุ้นจุดโทษโอ้โหนี่ครับ
ใช่ครับ
แหมแล้วมาขอลายเซ็นได้ลายเซ็นกันไปหรือยังฮะ
ก็เกือบครบเลยพี่
เกือบครบแล้วนะ
ครับ
นะฮะ จะเอาไปทำอะไรลายเซ็นขาย
เก็บครับเก็บครับพี่
<laughs> ครับสเตเดียมสวยนะฮะก็หวังว่าพรุ่งนี้ฝนไม่ตกเนาะ
ใช่ลุ้นๆเหมือนกันครับพี่
เออจะได้เชียร์กันสนุกสนุก
ใช่
คนที่เคยมองดู ไม่อาจรู้ว่าเรานั้นทำเพื่ออะไร อยากให้คุณลองดู และจะรู้ว่าเรานั้นทำด้วยหัวใจ ขอแค่เพียงความสุขสักเสี้ยวหนึ่ง ให้มันซึ้งตรึง
ดึงลูกดึงดึงดึงตึงเออ
ในใจ ไม่ว่าผล จะเป็นเช่นไร เราก็พร้อมที่จะเชียร์ อุลตราเมืองทองผู้เล่นคนที่12ร้องตะโกนก้องไป แพ้ชนะเหน็ดเหนื่อยสักเพียงไหน เชียร์90 นาทีไม่มีหยุด อาจดูไม่มีความหมายแต่ ร้องทำไมทรมานร่างกาย ให้คุณได้รู้ไว้แค่ได้ร้องออกไป ก็สุขหัวใจ ขอแค่เพียงความสุขสักเสี้ยวหนึ่ง
ยุ้ยดังนะ
ให้มันซึ้ง ตรึง
<laughs>
ใจ ไม่ว่าผล จะเป็นเช่นไร เราก็พร้อมที่จะเชียร์ อุลตราเมืองทองผู้ เล่นคนที่ 12ร้องตะโกนก้องไป
คือโค้ชไทยยังไม่ได้คนเล่นมีเดียเลยอะ คนไหนยังไม่รู้เลย
แพ้ชนะ
เออพรุ่งนี้แล้วกัน
เหน็ดเหนื่อยสักเพียงไหน เชียร์90 นาทีไม่มีหยุด
ครับผมซีฟู้ด
ขอแค่เพียงความสุขสักเสี้ยวหนึ่ง ให้ซึ้งตรึงในใจ ไม่ว่า
เช่นเคยครับคุณผู้ชมเรามักจะทิ้งท้ายคอนเทนต์ของเมนูอาหารในค่ำคืนนี้ของเหล่าขุนพลกิเลนผยองทริปต่างจังหวัดเนี่ยดึกนะฮะ5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยกว่าแอดจะทำงานอื่นๆเสร็จนะฮะก็มักจะมาอัพคอนเทนต์ดึกแบบนี้นี่แหละครับก็จะส่งท้ายแฟนคลับสโมสรเมืองทองเข้านอนด้วยคอนเทนต์เมนูรับประทานอาหารช่วงค่ำๆของเหล่าขุนพลกิเลนผยองส่งให้ทุกคนนอนหลับฝันดีกันนะครับก็หวังว่าใครที่ดูคอนเทนต์นี้จะไม่หิวข้าวกันนะฮะ <laughs> ก็แอดโรคจิตนะครับชอบอัพคลิปอาหารช่วงดึกๆนั่นเองนะครับส่งทุกคนเข้านอนด้วยคอนเทนต์นี้นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะฮะเราจะมาชมเกมการแข่งขันฟุตบอลลีกครับรอบ 32 ทีมสุดท้ายระหว่างทีมเมืองตรังยูไนเต็ดพบกับทีมเมืองทองยูไนเต็ดของเรานะฮะออกเสียงคล้ายๆกันด้วยและอักษรย่อเหมือนกันด้วยนะฮะ MTUTD คล้ายๆกันด้วยนะครับส่งทุกคนเข้านอนด้วยคอนเทนต์นี้ก็แล้วกันครับ แบงค์มันมาทริปนี้ด้วยป่ะเนี่ย
ทำดี
<laughs> ง่วงตลอดเวลา
พี่หนุ่มกรรชัยเอ้ยไม่ใช่
ว่าไงพี่บ้าวปวดกิ้ง อยู่ใกล้ให้ ไม่ใช่พี่บ้าวไม่ใช่
ฝืนนะนี่ฝืนพูดนะ
พี่บ้าวยิงปวดกิ้งนะ
หัว ยังไม่ได้
เยี่ยวครับไข่เจียวนี่พี่บ้าว
แม่ลงสปอนเซอร์
ไม่รู้ต่อ
เพิ่งรู้ว่าซีโฟเป็นคนใต้นะเนี่ย
ใช่ครับขวดกิ้งไก่อันนี้ใช่
เออ อ๋อ
<laughs> ไม่ได้พี่ออกไม่ได้
เออไม่ได้
บุษบาตาคมไว้ผมยาว
ทำไมชอบอ่ะช่วงเนี้ย
ไม่ใช่ครับไปฝึกร้องมาอย่างดี
นี่ กินต้มจืดเป็นด้วย
คือร้องเพลงให้ฟังเลย
ไม่โกรธ
เอาไปไหนอ่ะ
<laughs> เอาให้พี่โอ๊ต
ไม่น่านี่
เยอะแยะอันแรกยังไม่ตัดเลยเนี่ย ไข่เจียวเติมไหมครับ
มีค่ะไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียว ไม่เอาเติมเลย
มาเด้อพี่น้องกินเขา
อืม ยอดคนไทยไม่นั่งนั่งกับต่างชาติ
ไม่ครับคนไทยไม่ให้นั่งด้วย
<laughs>
ต้มยำตกใจ แจงใจโบไม่เกี่ยว
โยยกหม้อเลยครับ
โอ้แล้วโง่เพิ่งมาเหรอ
ได้ป่ะ